สวัสดีค่ะ มาค่ะปามาหาหมู่กินข้าวค่ะ มื้อนี้ได้แกงอ่อม ไตไก่ค่ะ กินมึงดูไตไก่เนี่ย อันนี้อ่อม อันนี้อบค่ะ แต่น้อยๆเนี่ยบ่ได้กินได้เมนูเนี่ย หมายถึงว่า ตัวตอนไตไก่นะคะ ตัวน้องไตมันก็สิน้อยๆเนาะ อันนี้ผ่าครึ่งค่ะ ประมาณนี้มั้ง กินแล้วมันสิมึนนะคะ ได้กินแต่ตับ โตมากินอะไรก็ได้ ข้าวก่ำค่ะ ที่แรกว่าจะเฮ็ดเมนูเดียวนะคะ คืออ่อม เอาไปมา ลองอบด้วย หันไปใส่ก็เลยมีแต่ไตนะคะ เลือกอะไรก็เป็นไตไปหมด ไปรีดเสื้อผ้าเมื่อยแล้วค่ะ ใส่ไปแล้วประมาณสี่ชั่วโมง เสื้อผ้าตัวเองไม่รีด ตัวนี้ยังใส่ง่ายๆเลย ใส่รีดรีดเสื้อเชิ้ตค่ะ เสื้อผู้ชาย เสื้อคุณผู้ชาย ของตัวเอง ใช้เวลาห้าสามนาทีบ้างเนี่ย ถ้าจะรีดตัวนี้ แต่ก็ไม่รีด ของผู้ชายต้องเนี้ยบ ของตัวเองไม่ต้อง ลองเตือนนะคะลองเตือนก็อยากแนบลองเตือนก็อยากสบาย อืม น้ำพริกตาแดงของพิมรี่พายแซ่บไปเลยค่ะ ดูข่าวเมืองไทยไรเบลอค่ะ <laughs> จะข่าวอะไรบ้าง อยู่อุดรนั่นก็ จอบแต่หาโดดสะพานค่ะ สองสามคน เวียนอยู่หั่น มีแต่สิโดดสิโดด เพิ่นซอยมาแล้ว เทื่อต่อมาก็สิไปโดดอีก โดดสะพานแถวบิ๊กซีแถวรังสินานะคะ คนเราเนาะ เจอสถานการณ์ หลายรูปแบบ ความสบักชีหอมๆเลยค่ะ ลางคนเจอสถานการณ์ตอนอายุ สามสิบปลายสี่สิบนะคะ ตั้งหลักยาก ถ้ามีแฟนแล้วเลิกกับแฟนอ่ะ พอวัยเนี่ยมันจะเป็นวัยที่กำลังจะแบบ ชีวิตครอบครัวกำลังจะลงตัวนะคะมีลูกมีหยัง ลูกหน่อย ลูกน้อยสามสี่ขวบห้าขวบเจ็ดขวบก็ว่าไป ชีวิตกำลังจะลงตัวกำลังจะอยู่ตัว มันก็จะมีปัญหาเข้ามานะคะ ถ้าไม่อดทนไม่คิดว่าจะอยู่ร่วมกันไปอ่ะ แล้วเลิกกัน ตั้งรักยากค่ะแม้แต่คนโสด ที่บ่มีลูกติดบ่มีแฟนติด แต่สร้างตัวไปคนเดียว ก็เมื่อย ยิ่งมีความฮักแล้วความฮักบันบันทอนนะคะความฮักที่บ่ดี ความฮักที่เสียหลักเสียศูนย์จังซี้ การอยู่ด้วยกัน เก็บหอมรอมริบริบมาด้วยกัน แล้วก็สิยก แบ่งกันบ่ลงตัวไปแล้วนะคะก็สิมีผู้หนึ่งได้หลายกว่าไปจั่งซี้ ล่อขายสมบัติไปจั่งซั้น ตั้งหลักยากค่ะ นอกจากว่าต่างคนต่างมี ใส่ของไผของมัน อนาคตคนเราไม่แน่นอน อยู่ๆเลิกกันทำยังไงนะคะ คันคนรวยก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันคนบ่รวย กว่าจะตั้งหลักใหม่ข้าวเหนียวก็ติดมือค่ะค่ะ กินไปบ่นไปนะคะ ดูข่าวลางเทื่อไปฝันค่ะ ลางเทื่อฝันสองรอบฝันสองเรื่อง ตอนตื่นมาแรกๆจำได้เพราะนั่นไป เพราะยังหมู่เว้นมาสิคิดพอว่า มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นมาจำได้อยู่ว่าฝัน ลืมเหรอคะลืมหมดเหรอ ใกล้อิ่มแล้วเด้อทุกคน กินได้บ่หลายดอกค่ะ หน้ากล้องกินได้หน่อย <laughs> หลังกล้องกินได้หลายเติบอยู่ บุฟเฟ่ทะเลนะคะ ของทะเลใหม่ๆสดๆอยู่อุดรนะคะ สามร้อยบาท จ้าเอ๋มามานี่มามาขึ้นมา ขึ้นมา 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 กินบ่ไตไก่หืม กินแล้วสิมึนบ่มึนนะเถอะบ่มึนหลายลี ลีไม่ดื้อนะ อืมขึ้นมา ขึ้นมาอะ อ๊บอ๊บอ๊บ เก้าโมงเช้า ลีสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ บ๊ายบายค่ะ